หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบพระเถราจารย์แห่งเมืองกรุงเก่า ขนาดเสด็จกรมหลวงยังเรียกศิษย์พี่ศิษย์หลวงปู่สุขเหมือนกันแต่หลวงพ่อขันเป็นศิษย์ยุคแรกคุณพ่อขันอินทปัญโย วัดนกกระจาบตำบลวัดนกอำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถือเป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าแห่งอำเภอบางบาน มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องวิทยาคม การสักยันต์ถ้าพูดถึงสำนักสักในอยุธยาเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงหลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบประวัติวัดนกกระจาบตั้งอยู่ในเขตตำบลวัดยมอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีหลักฐานสร้างขึ้นเป็นวัดประมาณปีพ.ศ. 2294และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2299 ตามหนังสือรับรองสภาพวัดที่ออกโดยกรมการศาสนา เขตวิสุงคามสีมากว้าง 22 เมตร ยาว 33 เมตร ประวัติการสร้างวัดนั้นไม่ทราบแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้างมีหลักฐานอยู่ว่าอุโบสถนั้นหลวงพรหมบ้านอยู่ในคลองบางหลวงกรุงเทพมหานครเป็นผู้สร้างไว้ต่อมาในราวปีพ.ศ. 2461 หลวงฤทธิ์รงรอน เจ๊กแสงมณี ผู้เป็นหลานมาสร้างศาลาท่าน้ำหน้าอุโบสถยังเห็นปรากฏกันอยู่ถึงทุกวันนี้ ส่วนชื่อวัดนกกระจาบนั้นสันนิษฐานว่าเป็นชื่อเดิมของวัด เพราะไม่ปรากฏชื่ออื่นสถานที่ตั้งดอนกกระจาบตั้งอยู่เลขที่ 52 บ้านหัวสะพานมอญใต้หมู่ที่ 3 ตำบลวัดยมอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายที่ดินที่ตั้งวัดมีเนื้อที่ 52 ไร่ประกอบด้วยโฉนดที่ดินรวมเป็นที่ดินที่ตั้งวัดที่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 49 ไร่ 77 ตารางวาลักษณะพื้นที่ตั้งวัดเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำอาณาเขตทิศเหนือจดที่ตั้งวัดธรรมจักรทิศใต้จดที่ตั้งบ้านนางตัวทิศตะวันออกจดแม่น้ำเจ้าพระยา คลองบางบาน ทิศตะวันตกจดที่ดินชลประทานเหตุการณ์สำคัญในสมัยที่หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ขัน อินทอปัญญาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส คือในราวพ.ศ. 2465 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสจุดหมายปลายทางที่จังหวัดนครสวรรค์ผ่านมาประทับแรมที่วัดนกกระจาบสองคราว ข้าหลวงคือพระธรรมรามาธิบดีเจ้าเมืองพระนครศรีอยุธยาในสมัยนั้น ได้เกณฑ์กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนนำไม้ไผ่มาปลูก สร้างพลับพลาที่ประทับรับเสด็จโดยมีพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาแห่งทหารเรือไทยตามเสด็จด้วยเสด็จกรมหลวงชุมพรมีความเคารพในองค์หลวงพ่อขันเป็นอย่างมากหม่อมเจ้าหญิงเรืองจิตแจงอาภากรพระธิดาของเสด็จในกรมมีบันทึกยืนยันว่าเสด็จพระองค์ได้สักอักขระณวิเศษที่บริเวณกันทมณีลูกกระเดือกจากหลวงปู่ขันวัดนกกระจาบจากคำบอกเล่าจากศิษย์ผู้ใกล้ชิดกรมหลวงชุมพรมีรับสั่งกับหลวงพ่อขันว่าหลวงพี่ ในปัจจุบันนี้บริเวณที่เคยเป็นพลับพลาที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ 6 เป็นที่ตั้งของโรงเรียนวัดนกกระจาบสิริสอนประชาสรรค์ และได้ก่อสร้างศาลพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ไว้เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อเป็นที่เคารพสักการะแก่ประชาชนโดยทั่วไปนะบริเวณวัดนกกระจาบความนิยมวัตถุมงคลของท่านมีหลายชนิดเช่นเชือกคาดเอวเสื้อยันผ้ายันส่วนของพระเครื่องที่นิยมเล่นคือเหรียญเสมาหูเชื่อมปี 2480 มีเนื้อเงินและทองแดง เหรียญหล่อก้นแมลงสาบเนื้อสำริดเป็นต้นพุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมาเด่นทางเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีครบเครื่อง หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ขันอินทปัญญาเป็นเจ้าอาวาสของวัดนกกระจาบประมาณปีพ.ศ. 2444 ถึงพ.ศ. 2486 หลวงพ่อกลั่นกับหลวงพ่อขันพระเถราจารย์ทั้งสองรูปนี้หากพูดถึงเรื่องหนังเหนียวคงกระพันชาตรีแล้วในยุคนั้นบอกเลยว่ากินกันไม่ลงมีคนใหญ่คนโตมากมายที่สักกับหลวงพ่อขัน อาทิ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพร พระยาอุภัยพิพากษา พันตำรวจเอกพระยาอนันยุทธกาศ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และอื่นๆประวัติหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอัตโนประวัติหลวงพ่อขันอินทปัญโยเกิดในสกุลคงสุขีเมื่อปีพ.ศ.
2415 ตรงกับขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ปีวอกที่ตำบลวัดยมอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโยมบิดามารดาชื่อนายชื่นและนางส่วนคงสุขีเป็นบุตรชายคนโตในจำนวนพี่น้อง4คนในปีที่เด็กชายขันถือกำเนิดครอบครัวมีฐานะดีขึ้นทำกิจการงานประสบผลสำเร็จทำให้โยมบิดามารดารักใคร่เอ็นดูบุตรชายคนโตยิ่งเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดวังตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงกับพ.ศ. 2435 โดยมีพระพุทธวิหารโสพล อ่ำเป็นพระกรรมวาจาจารย์ส่วนนามพระอุปัชฌาย์ไม่ทราบชัดได้รับฉายาว่าอินทปัญโยหลวงพ่อขันได้มีโอกาสไปกราบและขอฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่ออ่ำวัดวงคองและยังเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและอีกหลายท่านหลวงพ่อขันเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือมากใครได้สักยันต์กับท่านและทำตามข้อกำหนดของท่านจะมีแต่ปลอดภัยแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันจนได้รับการกล่าวขวัญจากชาวกรุงศรีอยุธยาว่าใครที่สักยันต์กับหลวงพ่อขันจะถูกฟันถูกตีก็ไม่ต้องกลัวครั้งหนึ่งลูกศิษย์ของหลวงพ่อขันถูกนักเลงถิ่นอื่นดักทำร้ายทุบตีแต่ปรากฏว่าตีเท่าไรก็ไม่แตกไม่เจ็บไม่บอบช้ำสร้างความประหลาดใจให้นักเลงถิ่นอื่นเป็นอย่างยิ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อขันนิยมให้หลวงพ่อสักยันต์บ้างลงกระหม่อมบ้างปรากฏในทางคงกระพันชาตรีเป็นเยี่ยมนักเลงสมัยก่อนจึงนิยมสักกับหลวงพ่อขันยันที่ขึ้นชื่อของท่านคือยันบุตรลบหรือพระมงกุฎลบหรือลูกพระรามจึงเป็นยันที่มีอานุภาพมากข่มยันหลายหลายยันยันหนุมานที่ว่าแน่ๆไม่เคยพลาดท่าแพ้ใครง่ายๆยังต้องไพ่สองกุมารถึง3 ครั้ง3 คราหลวงพ่อขันเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยชอบเดินธุดงค์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามป่าดงยึดสันโดษไม่สะสมทรัพย์ทำให้มีสาธุชนให้ความเลื่อมใสศรัทธามากลูกศิษย์ของท่านมีหลายองค์แต่ถ้าศิษย์เอกก็คือหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกยังเคยชมหลวงพ่อพรหมว่าเสกวิชาสิงห์ได้ขลังมากทั้งที่หลวงพ่อจงท่านก็เก่งด้านวิชาเสกสิงห์อยู่แล้วหลวงปู่ศรีวัดสแกยังเคยพูดว่าในอยุธยายุคนี้สมัยที่ท่านมีชีวิตเรื่องคงกระพันไม่มีใครเกินท่านพรหมหลวงพ่อขันท่านมรณภาพวันที่ 1 เมษายน พ.ศ.
2486 ตรงกับแรม 12 ค่ำเดือน 4 ปีมะเมีย รวมสิริอายุ 72 ปี 51 พรรษาหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ขันอินทปัญญาซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดนกกระจาบ นับว่าเป็นปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับวัด หลวงพ่อเป็นผู้นำในการก่อสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์วัดนกกระจาบ ท่านเป็นพระผู้เปี่ยมไปด้วยปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส จึงเป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อขันเป็นคณาจารย์รูปหนึ่งที่เข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บรรดาทหารที่เข้าร่วมรบในสงครามอินโดจีน เมื่อปีพ.ศ. 2481 ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานคร หน่วยงานราชการได้ยกย่องให้ท่านเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญของอำเภอบางบาน ดังคำขวัญประจำอำเภอที่ว่า อิฐแกร่งแหล่งดนตรีไทยเลื่อมใสหลวงพ่อขันผลิตภัณฑ์ก้านธูป นับได้ว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องและเชิดชูอีกองค์หนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับการคลิกเข้ามารับชมใครกดไลค์ขอให้ชีวิตเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆท่านรวยรวยตลอดไป สวัสดีค่ะ